เอาละครับมาถึงบทลงโทษของเราในสัปดาห์นี้นะครับเนื่องจากแขกรับเชิญทั้งสองคนนะครับบุ๊กและฟอสเนี่ยเขามาจากซีรีส์นะครับใครคืออองชองเตอองชองเตแน่นอนคือเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับบทลงโทษวันนี้นะครับเราเลยเอามาจากประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง คือประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมันจะมีเทศกาลหนังนะครับที่เป็นที่รู้จักทั่วโลกและสาวๆกลัวที่จะขึ้นมาก
ทำไมครับอะไรฮะ
คาน
เทศกาลหนังเมืองคาน
นะฮะ
แต่ว่าผมไปทีไรผมไม่เคยเจอคนเดินเลยนะ
ทำไมครับ
เพราะว่าเทศกาลหนังเมืองคาน
เขาคานอย่างเดียว เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากในเทศกาลหนังเมืองคานเนี่ยเขามีการเดินพรมแดงกันนะครับแต่วันนี้มาเป็นบทลงโทษจะไม่ให้เดินพรมแดงมันง่ายเกินไปนะครับเราเลยจะให้คุณนะครับเดินพรมหนาม
โอ้โห
อยู่ตรงนี้แล้วและเพิ่มความยากและความเจ็บปวดทรมานนะครับด้วยการกระต่ายขาเดียวและกระโดดไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเดินเฉยๆมันจะไม่กระแทกไม่เจ็บสะใจ เราอยากให้มันเจ็บสะใจ
นี่อาจจะนึกภาพไม่ออกมีตัวอย่างให้ดู
พี่เลโอเลยครับ
คือไอ้เท่านี้มันสบาย
มันจะไม่ยากอะไร
มันจะแค่
โชว์เด็ก โชว์เด็กดูนี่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  นี่ มีตั้มต้นดีมีตั้มต้นดี นี่ขาขวาชาสิ
ขาขวาชา
ขาซ้าย
กาแฟ บทลงโทษเพื่อไม่ให้การโหดร้ายจนเกินไปเราจะมีเพิ่มความน่ารักนะฮะขออุปกรณ์หน่อย
ครับ
นี่ค่ะมอบมงให้
เพื่อให้เข้ากับการกระโดดนะครับขอแปลงร่างเอิร์ธกับมิกซ์ให้กลายเป็นกระต่ายกันนะเพื่อจะได้กระโดดขาเดียวโอ้ยน่ารักเนาะ
พร้อมนะใครไปก่อนเดียวหรือมิก
ผมก็ได้ฮะ
นี่เสียสละ
ถ้าพร้อมแล้วกระต่ายเอิร์ธก็ลุยเลย
โอ้โห
เอาก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปซีดแล้วล่ะครับ
เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะ
กระต่ายตัวนี้เริ่มเดินแปลกๆแล้วล่ะครับเนี่ยเอิร์ธเปลี่ยนมากระโดดไวครับแต่ก็ไม่รู้จะช่วยบรรเทาหรือยิ่งจี๊ดไปทั่วร่างกายกันแน่เลยครับ โอ้ก้าวนี้นี่เล่นเอาสุดไปเลยครับแม่ กว่าจะกลับมาได้ก็กระตุกไปหลายทีครับโอ้ยโถโถโถแพ้ครั้งนี้จำอีกนาน
มิกซิลยังไง
มิกซิลมา โอเคยาวมานี่ โอเค เยี่ยมมามิกซิลมา
นี่คือความรักที่เหล่าเรนเจอร์เรามีมอบให้
ไม่แต่พี่มิกไม่มาหรอกก้าวแรกไม่เป็นไรอยู่แล้ว
92ล่ะ
18นี่
เริ่มเลยมา
กระต่ายน้อยพร้อมนะ
พร้อม
ไปกระต่ายน้อยไปผจญภัย
เอามาคิวต่อมาเป็นกระต่ายมิกซ์ครับ อ่ะนั่นไงโอ้โหแค่ก้าวแรกก็ร่วงไปซะแล้วล่ะครับ ก็โดดไปรัวๆไปเลยสิรอบนี้ไม่เน้นซีดเพราะเน้นกรี๊ดเหมือนเดิม
ไป
แต่ขากลับเนี่ยขอพักแป๊บนะพอได้พักเท่านั้นแหละครับความเจ็บปวดก็เริ่มถามหาครับจี๊ดแค่ไหนก็ต้องไปต่ออะไปให้สุดมิกซ์
ไป มึงไม่ได้หนูไม่ได้ไปแล้ว ค่อยๆหนู
โอ้ยเหนื่อยกระโดดหรือเหนื่อยกรี๊ดกันแน่เนี่ยมิกซ์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ากระต่ายสองตัวอยู่รังเดียวกันได้แต่ชนะไม่ได้โถโถโถ
รถโรงเรียน School Rangers.